การตัดสินใจเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะต้องคิดอย่างถี่ถ้วนซะก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวกับสายอาชีพแล้วก็ อนาคตของเราด้วยนะฮะมันคือการตัดสินใจที่จะส่งผลต่ออนาคตของเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ส่งผลเยอะด้วยในประสบการณ์ผมนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับข้อที่1เนี่ยนะฮะอยากให้ทุกคนลองทบทวนหาสาเหตุ ที่เราอยากจะเปลี่ยนงาน นะครับ คือ ความรู้สึกเบื่อเซ็งๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คือโอเคอาจจะใช่มันเป็นผล ของสาเหตุนะฮะความรู้สึกเบื่อไม่ใช่สาเหตุความรู้สึกเบื่อเป็นผลของอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างนะครับ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเพราะเจ้านายคุณไม่ดี คุณรู้สึกเบื่อเพราะเพื่อนร่วมงานคุณไม่ดี คุณรู้สึกเบื่อเพราะว่างานนี้คุณทำแล้วมันขัดกับศีลธรรมส่วนตัวของคุณ คุณรู้สึกเบื่อเพราะ ความท้าทายมันหายไป หรือคุณรู้สึกเบื่อเพราะมันไม่มีโอกาสพัฒนาตัวเองนี่คือลักษณะว่าสาเหตุนะฮะ เรื่องที่2ก็คือว่าวิเคราะห์ทักษะและประสบการณ์ของคุณนะฮะกำหนดเลยว่าทักษะและประสบการณ์ของคุณนะเหมาะสมกับงานที่คุณอยากจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะฮะบางงานคุณอยากทำแต่คุณไม่มีทักษะก็มีนะครับเรื่องที่3คือการวางแผนการเงินฮะเรื่องนี้สำคัญมากการเปลี่ยนงานเนี่ยอาจจะต้องทำให้คุณเผชิญกับช่วงเวลาที่ไม่มีรายได้หรือว่าช่วงเวลาที่รายได้ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการเปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่เนี่ยนะฮะมันมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากนะคือเปลี่ยนจากที่นึงไปที่นึงเสร็จแล้วที่ใหม่ไม่ work ฮะก็คือต้องมีช่วงเว้นนะครับช่วงนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องมี รายได้นะฮะมารองรับเพราะฉะนั้นการวางแผนทางการเงินเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากข้อที่4คือการดูเรื่องตลาดแรงงานและอุตสาหกรรมนะครับศึกษาตลาดแรงงานในอุตสาหกรรมที่คุณต้องการจะไปพิจารณาแนวโน้มและโอกาสที่มีอยู่ในตลาดนั้นนะครับหากคุณสนใจอุตสาหกรรมเทคโนโลยีก็ควรศึกษาเกี่ยวกับบริษัทต่างๆในอุตสาหกรรมนี้รวมถึงแนวโน้มและทักษะที่อุตสาหกรรมนี้ต้องการนะครับ ข้อที่5สำคัญมากต้องสร้าง network สร้างเครือข่ายที่ดีนะครับการสร้างเครือข่ายเปิดโอกาสให้หางานใหม่ได้ดีนะครับแล้วก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆด้วยนะครับเรื่องนี้เราพูดกันบ่อยนะฮะ6คือปรับปรุงเรซูเม่นะฮะปรับปรุงเรซูเม่ให้มันอัปเดตแล้วก็ลองมาดูใหม่ซิว่าเรซูเม่นี่มันยังเหมาะสมกับวุฒิภาวะสภาวะของเราในตอนนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ข้อที่7คือการฝึกฝนการสัมภาษณ์งานนะฮะ การฝึกฝนการสัมภาษณ์งานนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่า มันมีแนวโน้มว่าการเปลี่ยนงานครั้งนี้เนี่ยคุณจะต้องสัมภาษณ์งานในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับการสัมภาษณ์งานในตำแหน่งที่สูงขึ้นคนเขาก็ expect มากขึ้นนะครับข้อที่8ก็คือ เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลงงานใหม่เนี่ยมันมีความท้าทายนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีเรื่องความเครียดตามมาอะไรเงี้ย เราก็ควรจะต้องเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงยิ่งถ้าเรามีคนพูดคุยด้วยได้จะดีมากๆเลยนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับลองฟัง หัวใจตัวเองดูว่า งานใหม่ที่คุณกำลังพิจารณาเนี่ยเหมาะสมกับคุณจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่า บางทีงานมันเงินสมมตินะเงินเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นงานที่เหมาะสมกับคุณหรือว่าคุณควรจะทำนะฮะเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณ รู้สึก suffer หนักกว่าเดิมก็มีนะบางคนเปลี่ยนงานแล้วแบบอย่างที่ว่านะฮะหนีเสือปะจระเข้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการ จะเปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนงานหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยนะฮะบางทีมันมีหลายอย่างนะมันไม่ใช่แค่การลาออกอย่างเดียวหนึ่งในวิธีที่ดีมากคือลองไปคุยกับหัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชาดูว่าเอ๊ะผมมาอยากลองอะไรใหม่ๆเนี่ยในองค์กรเนี้ยมีให้ผมลองบ้างไหมซึ่งหลายครั้งมีนะฮะคือเพียงแต่ว่าเขา อ้าวพอมีคนถามก็เลยนึกถึงมาได้ว่ามันมีนะอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนงานจริงๆก็ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยหลายอย่างที่เราที่ทำงานเราก็ชอบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่เรา ไม่ค่อยชอบแล้วเราคิดว่าวิธีเดียวก็คือลาออกแต่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ